ฮัลโหล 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 เซฮัลโหล ทักทายสบายดี กินตำบักหุ่งอีกแล้ว แต่ว่า ตอนแรกว่าบ่อยากกินดอก บัดทีนี้ข้อยไปได้ปูดอง ปูดองคุณแม่ปูดอง ชื่ออิหยังก่อที่เขาไปออกโหนกระแส คุณแม่หนูนา ปูแดะ ปูดองไหม ไปได้มากระปุกหนึ่ง ก็เลยตำซะเถาะ เครื่องกะบ่ครบดอก มะเขือเทศบ่มีมื้อนี้ แต่ว่าคิดอยากตำ คร้านออกไป ก็เลยตำโลด แม่นตำใส่ก็บ่กิน มะระ กับผักบุ้งนา เห็นสาวเปเล่เพิ่นกิน เป็นตาแซ่บคัก ผักบุ้งนากับอันส้มตำแหม สาวเปเล่กับอีหล่า นี่ ไข่ปูนามา ปูนาลาวดองคือดองงามแท้วะ เหลืองอยู่ เหลืองอวยหวยอยู่ ปกติขนาดเฮาดองกินเองนะ ใช่ มันโดนมันดำ เขาเจ้าคือดองงามแท้ บ่ใส่มือก็บ่แซ่บส้มตำเนาะ ใส่ช้อนก็บ่แซ่บเด้ มันต้องคุ้ยจั่งแซ่บ เผ็ดแล้วเด้บัด <laughs> ปูเขาเจ้างามๆ มีทอดมัน ทอดมันปลากราย บ่ได้เอามากิน บ่ไปแล้วล่ะ คร้านลุก ซื้อทอดมันปลากรายมาเมื่อเช้านี้ เอาปูดองมันคือแซ่บแท้วะ ตัวเหลืองๆ งามๆ กระปุกละ 130 บาท อยากซื้อมาขายเด้ สิมีคนอุดหนุนบ่น้อ บ่เค็มพร้อม มันบ่ได้เค็ม เผื่อเฮาดองเองเค็มเค็ม ใส่น้ำปลาเนาะ เขาเจ้าใส่หยังเนาะ ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ